นักท่องเที่ยวสาวงานเข้า เมื่อเจ้าสุนัขตำรวจลาบราดอร์น้อยตัวนี้ หยุดหมอบเพื่อส่งสัญญาณให้เจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจค้นกระเป๋า เรื่องมีอยู่ว่าเจ้าหนูลาบราดอร์น้อยสุนัขตำรวจตัวนี้ เดินตรวจสัมภาระนักท่องเที่ยวอยู่ตามปกติ แต่ดันมีอยู่ใบหนึ่งที่มีกลิ่นน่าสงสัย เล็ดลอดออกมาเตะจมูกเจ้าหนูน้อยตัวนี้ครับ พร้อมส่งสัญญาณว่ากระเป๋าใบนี้มีสิ่งต้องสงสัยแน่นอน ด้วยการหมอบแล้วส่งสายตาไปหาเจ้าหน้าที่ ทันใดนั้นเจ้าหน้าที่ก็ได้รวมตัวกันมาที่กระเป๋าใบนี้ แล้วขออนุญาตเจ้าของกระเป๋าเพื่อเปิดค้นนะครับ เจ้าของกระเป๋าใบนี้ก็ตกใจและประหม่า เพราะไม่แน่ใจว่าจะมีใครแอบใส่สิ่งของต้องห้ามลงไปในกระเป๋าหรือเปล่านะ แต่เมื่อเปิดค้นกระเป๋ากลับพบได้ทันที สิ่งที่ทำให้ทุกคนต้องผงะและหันมามองหน้ากันเลิ่กลั่ก พร้อมกับส่งเสียงหัวเราะลั่นออกมา มันก็คือถุงอาหารและขนมของน้องหมานั่นเองครับ เจ้าของกระเป๋าได้ซื้อกลับมาเพื่อจะให้สุนัขของเขานั่นเอง ชาวเน็ตต่างแซวกันว่าเจ้าตูบน้อยนี้สงสัยอาหารสวัสดิการคงจะไม่อร่อย ก็เลยมาหยุดที่กระเป๋านี้แทนสินะ บางคนก็บอกว่าขอกินหน่อยได้ไหมนุช มันน่าอร่อยจังเลยนะ